ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม อยู่ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
สวัสดีค่ะสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ขอนำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติป่าชายเลน โดยมีนางสาวธัญพรดีเลิศ ครู เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากนายธีระดอกไม้จีน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 เป็นวิทยากร และให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ ณ ร้านอาหารบ้านผู้ใหญ่จอย หมู่ 2 ตำบลคลองโคน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับอำเภอ ผ่านโปรแกรมคาฮูท ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการคัดเลือกทั้ง 3 ระดับ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 คณะครูและบรรณารักษ์ จัดและนำนักศึกษาเข้าร่วม การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับจังหวัด ผ่านโปรแกรมคาฮูท ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมทั้ง 3 ระดับ และได้รับรางวัลชนะเลิศทั้ง 3 ระดับ วันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ในการนี้มีนายอรุณเกลื่อนพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม ได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจนักศึกษาในการสอบ ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 คณะครูและบรรณารักษ์นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ระดับกลุ่มสมุทรคีรี โดยมีนายกิติชัยบุษราคำ รองผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดเลย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม นำโดยนางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูทั้ง 11 ตำบล ครูอาสาสมัคร ร่วมกันจัดกิจกรรม และนำนักศึกษาเข้าร่วม ค่ายลูกเสือต้านยาเสพติด เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ณ ค่ายลูกเสืออนุสรณ์สุภมาศ ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
กิจกรรมค่ายลูกเสือต้านยาเสพติดณค่ายอนุสรณ์สุภมาศมีกิจกรรมดังนี้
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา โดยมีนางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด นางสาวชลัชชาเศรษฐี ครูกศน.ตำบลท้ายหาด เป็นผู้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนายสิงห์ศรีแถลง เป็นวิทยากรณ สกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสงคราม หมู่ 1 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ 19-21 กุมภาพันธ์ 2568 บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2568 โดยได้รับเกียรติจากดร.มารุต ทัศนากรกุล ผู้เชี่ยวชาญประจำสมาชิกวุฒิสภา ที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ เป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยมีพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี ณ บ้านครูปูรีสอร์ท อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการกีฬาสีสานพลังสกร.ต้านยาเสพติด โดยได้รับเกียรติจากพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิด และนางสาวดวงใจชวนอาจ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยโครงการดังกล่าว มีครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาทั้ง 11 ตำบลเข้าร่วม ณ สนามกีฬาโรงเรียนวัดบางประจัน หมู่ 1 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยคณะครูนำนักศึกษาทั้ง 11 ตำบล ศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามรอยประวัติศาสตร์ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อปลูกฝังให้นักศึกษาเป็นผู้ที่มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
พวกเราก็ขอจบข่าวประชาสัมพันธ์เดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ
ค่ะไว้พบกันใหม่นะคะ